ครับผมครับ สวัสดีครับ ท่านผู้เข้าร่วมสมัชชาทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นสมัชชาความมั่นคงด้านอาหารครั้งที่ห้านะครับที่ เครือข่ายความมั่นคงด้านอาหารนะครับซึ่ง ประกอบไปด้วย องค์กรทั้งภาคสังคมนะครับองค์กรชาวบ้านนะครับแล้วก็ภาควิชาการที่ได้ร่วมกันจัดต่อเนื่องมา ที่จริงงานนี้เนี่ยควรจะจัดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แต่ว่า เหมือนที่ท่านทราบนะครับโดย เหตุผลบางประการที่เรา เข้าใจไม่ค่อยได้นะครับเราต้องเลื่อนมาเป็นการจัดที่นี่นะครับ และเหตุผลของทางคณะนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่เนี่ย ก็อธิบายว่าหัวข้อการประชุมของพวกเรานั้นเนี่ย สร้างความไม่สบายใจให้กับผู้บริหารในมหาวิทยาลัยนะครับเพราะมีเรื่องที่ว่าด้วยการ วิเคราะห์วิจารณ์พรบ ความปลอดภัยทางชีวภาพซึ่งจะเอื้ออำนวยให้มีการปลูกพืช จี เอ็ม โอ นะครับพวกเราก็เลยต้องขอ อนุญาตและขออภัยนะครับที่ต้องย้ายสถานที่มา ที่โรงแรมนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันควรจะอยู่ในสถาบันทางวิชาการนะครับ ประเด็นความมั่นคงด้านอาหารนะครับหรือ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะให้ตรงตัวนะครับและเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เราเผชิญอยู่เนี่ย น่าจะเรียกว่าเป็นเรื่องประชาธิปไตยทางอาหารนั้นเนี่ย สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับจากบทบาทของมหาวิทยาลัยนะครับในกรณีที่ไม่ได้เปิดพื้นที่ให้สำหรับการถกเถียงเรื่องประเด็นเรื่องอาหารนะครับ อย่างที่เราต้องการ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในขณะที่มหาวิทยาลัยปฏิเสธที่จะให้เราใช้สถานที่ นะครับในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ปัญหาเรื่อง จี เอ็ม โอ ซึ่งคนทั้งโลกเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ กระทั่งคนในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็น ประเทศเมืองแม่ของ จี เอ็ม โอ เนี่ยคนอเมริกันยังลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ คนสหรัฐอเมริกานะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเรียกร้องให้รัฐบาลติดฉลาก ขณะนี้รัฐต่างๆในอเมริกานะครับลุกขึ้นมา ออกกฎหมายให้มีการติดฉลากสินค้าเรื่อง จี เอ็ม โอ นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ประเทศไทยนะครับประเทศซึ่งเป็นคนรับเทคโนโลยีกลับปฏิเสธที่จะให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง จี เอ็ม โอ นี่คือประเด็น ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับซึ่งปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศเราเท่านั้นแต่เกิดขึ้นในอเมริกาด้วยนะครับเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว รัฐสภาอเมริกานะครับได้ร่วมกันนะครับผ่านกฎหมาย ที่เรียกว่า ที่คนอเมริกันเรียกว่า Dark Act นะครับซึ่งย่อมาจากคำว่า Deny American Right to Know Act กฎหมายที่ปฏิเสธที่จะให้คนอเมริกันทราบว่าอาหารที่ตัวเองกินนั้นเป็น จี เอ็ม โอ หรือไม่ เพื่อที่จะสกัดกั้นรัฐต่างๆไม่ออกกฎหมายบังคับติดฉลาก เพื่อปฏิเสธเสียงของคนอเมริกัน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการบอกว่าต้องการรู้ว่าอาหารนั้นมาจากไหน ตอนนี้กฎหมายนี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วครับและอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยจะผ่านวุฒิสภา และถ้าประธานาธิบดีสหรัฐไม่วีโต้ กฎหมายนี้ก็จะออกมา ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างยิ่งนะครับกับประเทศที่ได้ชื่อและเรียกตัวเองว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยและเคารพสิทธิมนุษยชน นะครับนี่ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของความไม่เป็นประชาธิปไตยที่เราเห็นในระบบอาหาร นะครับแต่ความไม่เป็นประชาธิปไตยในระบบอาหารนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับเหมือนที่ผมได้กล่าวแล้วเนี่ย ประชาธิปไตยในเรื่องอาหารเนี่ยขณะนี้เนี่ยเป็นปัญหาในระบบการศึกษาด้วย ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ให้เห็นก็คือกรณีของมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์นะครับซึ่งพวกเราหลายคนที่นี่ก็จบมาจากที่นั่น แต่ถ้ามองภาพใหญ่ออกไปนะครับ สิ่งที่เรียกว่าสถาบันการศึกษา หรือให้ใหญ่ไปกว่านั้นเนี่ยก็คือวิทยาศาสตร์เองนะครับก็อยู่ภายใต้การครอบงำ ของบรรษัทอาหารเช่นเดียวกันนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ ขณะนี้เนี่ย ระบบอาหารของโลกเนี่ยอยู่ในมือของกลุ่มบริษัทเพียงไม่กี่บริษัทนะครับ เท่านั้น นะครับถ้าท่านดูสไลด์เนี่ย นี่คือการประมวลนะครับขององค์กรที่ติดตามประเด็นเรื่องการผูกขาดเรื่องอาหารนะครับในระดับโลกนะครับ ถ้าเราเห็นนะฮะก็คือว่าขณะนี้เนี่ย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเมล็ดพันธุ์นะครับขณะนี้เนี่ยอยู่ในมือของบริษัทเพียงไม่กี่บริษัท ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอยู่ในมือของบริษัทเพียงแค่สิบบริษัท ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารสัตว์เนี่ยมีผู้เล่นรายใหญ่นะครับอย่างเช่นในกรณีประเทศไทยเนี่ยขณะนี้เนี่ยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยก็กลายเป็น บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับที่ผลิตอาหารสัตว์มากที่สุดของโลกนะครับและถ้าเราดูบริษัทเหล่านี้เนี่ยเราเห็นความเชื่อมโยงกันนะครับ นี่คือการผูกขาดเรื่องเมล็ดพันธุ์นะครับโดยบริษัทเดียวในสหรัฐอเมริกานะครับ บริษัทเดียวนะครับคือบริษัทมอนซานโตเนี่ยคราวนี้ผูกขาดตลาดเมล็ดพันธุ์ฝ้ายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยไป แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเกณฑ์ในการวัดดูว่าบริษัทไหนจะมีอำนาจเหนือตลาดเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีอำนาจเหนือตลาดแล้วนะครับแต่ในกรณีพืช จี เอ็ม โอ นั้นเนี่ยท่านเห็นไหมฮะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือบริษัทเดียว ถ้าไปดูถั่วเหลืองนะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือของบริษัทเดียวนะครับคือมอนซานโต บริษัทที่จะผลักดันให้เรามีการปลูกพืช จี เอ็ม โอ ในประเทศไทยนั่นเอง แต่ท่านดูลงรายละเอียดไปอีกหน่อยนะครับ มีคู่แข่งครับมอนซานโตมีคู่แข่งมีบริษัทอื่นอีกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ ขายพันธุ์ฝ้ายนะครับพันธุ์ถั่วเหลือง จี เอ็ม โอ แข่งกับมอนซานโต แต่บริษัทอื่นที่ว่านั้นเนี่ยต้องซื้อสิทธิบัตรของมอนซานโตในการผลิตเป็นเม็ดถั่วเหลืองเห็นไหมฮะหมายว่าเทคโนโลยีนี้อยู่ในมือของกลุ่มบริษัทเดียวข้าวโพดก็เช่นเดียวกันนะครับยิ่งไปกว่าฝ้ายยิ่งไปกว่าถั่วเหลืองอีก เห็นครับการเปลี่ยนประเทศไปสู่การปลูก จี เอ็ม โอ เนี่ยจะมีผลอย่างสำคัญต่อการผูกขาดฐาน การผลิตที่สำคัญของระบบอาหารก็คือ เมล็ดพันธุ์นะครับแต่ถ้าท่านดูสไลด์เนี่ยท่านก็จะพบว่า ไม่ใช่แค่อาหารไม่ใช่เมล็ดพันธุ์นะครับแต่คราวนี้เนี่ยฐานของการผลิตเรื่องอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสารเคมีกำจัดศัตรูพืชก็ดี ซึ่งเป็น ปัจจัยการผลิตที่สำคัญนะครับการนี้อยู่ในมือบริษัทใหญ่เพียงไม่กี่บริษัทนะครับบริษัทเหล่านี้กำลังจะเชื่อมโยงกันนะครับ และบริษัทเหล่านี้มีอิทธิพลเหนือวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นต้นมานะครับเกือบ ยี่สิบ ปีของการปลูกพืช จี เอ็ม โอ ในโลกนั้นเนี่ย มีรายงานนะครับที่พูดถึงผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง รายงาน นะครับเป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์แต่ท่านทราบไหมครับว่าชะตากรรมของ นักวิทยาศาสตร์ที่ลุกขึ้นมา ทำงานวิจัยเกี่ยวเรื่อง จี เอ็ม โอ นั้นเนี่ยประสบชะตากรรม จากการผลักดันนะครับให้มีการจัดการเนี่ยโดยบริษัทนะครับคนแล้วคนเล่า นะครับผมตามเรื่องนี้มาเกือบ ยี่สิบ ปี ครั้งแรกสุดนะครับ ดรอาภัสพุสไตน์นะครับจากสถาบันโรเวตอยู่ใน สกอตแลนด์นะครับ ทำงานวิจัยนะครับแล้วก็พบว่า มันฝรั่ง จี เอ็ม โอ เนี่ยทำให้เกิดการเจริญเติบโตของอวัยวะภายในของหนูทดลองผิดปกติ นะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับดรอาภัสพุสไตน์ ถูกกดดันให้ต้องออกจากมหาวิทยาลัยนะครับจากสถาบันที่ท่านทำการเรียนการสอนอยู่นะครับ คนต่อมานะครับ professor จอห์นลูซี่นะครับอยู่ที่คอร์เนลคนนี้ดีหน่อยอยู่ในอเมริกานะครับอยู่ในมหาลัยคอร์เนลซึ่งมีทั้งคนที่ทำ จี เอ็ม โอ และคนที่ศึกษาเรื่องผลกระทบ นะครับ แต่ลูซี่ก็ประสบชะตากรรมไม่แตกต่างกันนะครับงานของลูซี่ตีพิมพ์ในนิตยสารที่มีชื่อมากวารสาร Nature ในที่ของอาพัทพุสไตน์เนี่ยตีพิมพ์ในวารสารชื่อ Lancet เป็นวารสารทางการแพทย์นะครับที่มีชื่อเสียงมากและเก่าแก่ที่สุดในโลก อยากเจอชะตากรรมเลยนะครับจอห์นลูซี่ก็เจอการวิพากษ์วิจารณ์ว่างานวิจัยนั้นเนี่ย ใช้ไม่ได้เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย งานวิจัยนั้นไม่ได้บอกว่าในทางปฏิบัตินะครับถ้าหนอนมากิน เกสรของข้าวโพด จี เอ็ม โอ นะครับหนอนจะสูญพันธุ์อย่างดีแค่รับผลกระทบเท่านั้น นั้นงานวิจัยของเขาเป็นแค่งานอยู่ในห้องทดลองไม่ปรากฏในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ว่าสิ่งที่ลูซี่พบก็คือว่า จี เอ็ม โอ ไม่ปลอดภัยต่อแมลงที่ไม่ใช่ศัตรูเป้าหมายก็คือผีเสื้อที่ว่า monarch butterfly นะครับ เด็กนักเรียนอเมริกันนะครับทุกคนเนี่ยต้องรู้จัก monarch butterfly นะครับเพราะเป็นเป็นผีเสื้อที่ อพยพย้ายถิ่นนะครับจากอเมริกาไปเม็กซิโกนะครับในทุกปีและเป็นสัญลักษณ์ของระบบสิ่งแวดล้อมที่สำคัญนะครับ แต่ว่าจอห์นลูซี่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับอย่างขนาดหนัก จากอุตสาหกรรม จี เอ็ม โอ นะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับ คนที่วิจัยผลกระทบของข้าวโพดชื่อ เอ็น เค หกศูนย์สาม นะครับ เอ็น เค หกศูนย์สาม นะครับก็คือ ข้าวโพดนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับกำลังเตรียมการจะให้มีการทดลองในภาคสนามจากการผลักดันของบริษัทมอนซานโตนะครับ จายอีริกเซราลินีนะครับนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะครับทำการทดลองข้าวโพด เอ็น เค หกศูนย์สาม แล้วก็พบว่า หนูทดลองนะครับทดลองใช้เวลาสองปีนะครับในที่การทดลองส่วนใหญ่ของเรื่อง จี เอ็ม โอ เนี่ยใช้เวลาแค่เพียง สั้นๆนะครับเพียงไม่กี่เดือนนะครับแต่เซราลินีใช้เวลาสองปีและพบว่าหนูมีการเติบโตของอวัยวะภายในผิดปกติซึ่งนำไปสู่การเป็นมะเร็งเป็นต้นนะครับ ปรากฏว่าหลังจากงานนี้ตีพิมพ์ในวารสารนะครับชื่อ Food and Chemical Toxicology นะครับเป็นวารสารมีชื่อมาก งานของเขาเนี่ยถูกถอดออกจากวารสารนะครับทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าโดยเหตุผลว่างานวิจัยไม่เป็นเป็นมาตรฐานที่ต้องการ แต่ว่าในท้ายที่สุดนะครับ วารสารวิชาการอีกเล่มหนึ่งนะครับชื่อ Environmental Science Europe กลับเอางานนั้นมาตีพิมพ์และมีนักวิทยาศาสตร์อีกประมาณร้อยกว่าคนนะครับ ลงนาม สนับสนุนงานของเซราลินีนะครับว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่ควรจะเป็น และถ้าหากผู้ใดจะถอดบทความของเซราลินีนั้นเนี่ย งานที่เกี่ยวข้องกับ จี เอ็ม โอ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควรจะถอดออกมาจากรายงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เห็นไหมครับนี่คืออิทธิพลของวิทยาศาสตร์ที่อยู่ภายใต้การครอบงำของบรรษัท ในเมืองไทยเราคิดว่าเรื่องนี้จะมีสิ่งนี้ไหมครับ หนีไม่พ้นครับ เราติดตามประเด็นการขึ้นทะเบียนสารเคมีกำจัดศัตรูพืชเราทราบเลยนะครับว่างานวิจัยที่บอกว่ามันปลอดภัยทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ย มาจากการทดลองของบริษัทไม่จากไม่ใช่จากสถาบันวิจัยอิสระ และบางทีสิ่งที่เรียกว่าเป็นการวิจัยโดยสถาบันวิจัยอิสระนั้นเนี่ย ก็มีบริษัทเนี่ยเป็นคนให้ตังอยู่ข้างหลังแบบมอนเรศวรที่จะทำอยู่นั่นไงครับได้เงินไปหลายล้านบาทนะครับเป็นหลักสิบหรือหลายสิบล้านบาทเนี่ยจากบริษัทมอนซานโตเราจะเชื่องานวิจัยแบบนั้นได้ไหม ผมให้ท่านเห็นภาพอันหนึ่งครับให้ใกล้ตัวมากขึ้นว่า นักวิทยาศาสตร์บางคนนะครับที่ ประกาศตนว่าเป็นศัตรูกับวิทยาศาสตร์จอมปลอม นะครับในภาษาวิชาการนี่มีคำคำหนึ่งนะครับที่เรียกว่า สูโดไซนะครับแปลว่าวิทยาศาสตร์จอมปลอมนะครับ บางทีนักวิทยาศาสตร์คนดังกล่าวนั้นเนี่ยก็อาจจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของ บรรษัทเนี่ยโดย รู้ไม่รู้ตัวหรืออาจจะรู้ตัวไม่เต็มที่นะครับผมไม่อยากใช้คำนี้ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส เนี่ยก็จัดดีเบตทางวิชาการ นะครับระหว่างนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อท่านหนึ่งซึ่งผมให้ท่านเห็นแค่เสี้ยวหน้านะฮะเพื่อไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แล้วก็ผมก็อยู่ในเวทีดีเบตนั้นด้วย ระหว่างการดีเบตผมก็เห็นเขาใช้ข้อมูลเป็นจำนวนมาก ผมติดตามเรื่องนี้มานานผมทราบว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเขามาจากที่ใดนะครับแต่ผมไม่สามารถบอกให้ผู้ฟังให้ผู้ชมหรือพวกเราทราบได้นะครับว่าเขาใช้ข้อมูลมาจากไหนน่าเชื่อถือหรือไม่ นะครับแต่ก่อนที่การดีเบตนี้จะจบลงนะครับ นักวิทยาศาสตร์ผู้นี้ก็มอบหนังสือเล่มหนึ่งนะครับให้กับผม ว่าเป็นสิ่งที่เขาค้นคว้ามานะครับเป็นสิ่งที่เขาใช้ในการถกเถียงว่า จี เอ็ม โอ มันดีอย่างง้นอย่างนี้ ท่านที่เคารพครับหนังสือเล่มนั้นเนี่ยในคำนำเขียนไว้ชัดเจนนะครับ ว่าหนังสือเล่มนี้ทั้งเล่มนั้นเนี่ย ใช้ข้อมูลนะครับจาก CropLife นะครับ และสนับสนุนการจัดพิมพ์จาก CropLife CropLife ก็คือสมาคม ที่ตั้งขึ้นโดยบริษัทมอนซานโต ดูปองซินเจนต้า เอฟ เอ็ม ซี ดาวเคมีคอล ก็คือพวกที่ผลักดัน จี เอ็ม โอ และสารเคมีนั่นเอง เพราะฉะนั้น วิทยาศาสตร์จอมปลอมที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เครื่อง จี ที สองร้อย ไม่ใช่เหรียญควอนตัม นะครับไม่ใช่อาหารที่อ้างงานวิทยาศาสตร์เก๋ๆมาสนับสนุนแต่คือวิทยาศาสตร์ที่จะนำประเทศนำการพัฒนาเกษตรไปสู่การเป็นเมืองขึ้นหรือพึ่งพาบรรษัทนั่นเองนะครับนี่ผมยกตัวอย่างให้เห็นเรื่องประชาธิปไตยเรื่องอาหาร ผมขอไปเร็วๆนะครับ ขณะนี้เนี่ยบรรษัทข้ามชาติยักษ์ใหญ่ที่ทำเรื่องอาหารไม่ได้ทำแค่เพียงเมล็ดพันธุ์นะครับ ขณะนี้นะครับมอนซานโตซึ่งผูกขาดเมล็ดพันธุ์ จี เอ็ม โอ และผูกขาดตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องเมล็ดพันธุ์ขณะนี้นั้นเนี่ย กำลังเสนอซื้อบริษัทบรรษัทยักษ์ใหญ่อีกอันหนึ่งก็คือซินเจนต้า ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับที่ผลิตสารเคมี มอนซานโตเนี่ยผูกขาดเมล็ดพันธุ์ จี เอ็ม โอ เนี่ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าในเชิงของเมล็ดพันธุ์ของโลกนะไม่ใช่ จี เอ็ม โอ ถ้า จี เอ็ม โอ นี่คือเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เราเห็นใช่ไหมครับ บรรทัดฐานเหล่านี้ถือว่ามีอำนาจเหนือตลาดแล้ว ในที่ซินเจนต้าและมอนซานโตเองก็ขายสารเคมีด้วยอย่างเช่นไกลโฟเซตนะครับซึ่งมาพร้อมกับเม็ดพืช จี เอ็ม โอ ที่บอกมีคำว่า Roundup Ready อยู่เนี่ย นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของมอนซานโตขายคู่ระหว่างเม็ดพันธุ์กับสารเคมีกำจัดวัชพืช แต่มอนแต่ยักษ์ใหญ่ ในเรื่องสารเคมีกำจัดวัชพืชก็คือซินเจนต้านะครับ ผูกขาดมีอำนาจเหนือตลาดอยู่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มอนซานโตเนี่ยเป็นยักษ์รองลงมาในเรื่องสารเคมีแต่ตอนนี้ สองบริษัทนี้กำลังจะควบรวมกิจการ นะครับไม่ใช่แค่นั้นครับขณะนี้บริษัทที่ว่ากำลังซื้อเทคโนโลยีและบริษัทที่ทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ ทำนายนะครับสภาพภูมิอากาศ นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ก็บริษัท มอนซานโตนะครับก็ซื้อบริษัทที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการจัดการระบบข้อมูลนะครับการการทำนายสภาพภูมิอากาศ เพื่อใช้ในเรื่องของการเกษตรแล้วก็หลายคนก็ กังวลว่าในที่สุดแล้วเนี่ยต่อไปเทคโนโลยีและข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นของบริษัทมากกว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ นะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น มีการกังวลเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเรื่องภูมิอากาศ นะครับองค์กรชื่อ อี ที ซี ในอเมริกา ไปสำรวจว่าสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพันธุ์พืชเพื่อให้ต้านทาน เพื่อให้รองรับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกนั้นเนี่ยตอนนี้ใครเป็นเจ้าของนะครับ เขาพบว่ามีงาน มีสิทธิบัตรเหล่านี้เนี่ยประมาณพันกว่าสิทธิบัตร แต่สองในสามเนี่ยครอบครองโดยมอนซานโตดูปอง เห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นในระบบเกษตรกรรม และอาหาร ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างยิ่งนะครับดร.วันดนาชีวานักฟิสิกส์ ของอินเดีย นักคิดคนสำคัญคนหนึ่งของโลกและของเอเชียเนี่ยบอกว่านี่คือเผด็จการทางอาหารนะครับ เป็นประชาธิปไตยทางอาหารคืออะไรนะครับผมขอมาสู่ประเด็นที่จะเชื่อมโยงไปกับการอภิปรายของพวกเรานะครับ ประชาธิปไตยทางอาหาร หมายถึง อำนาจในการให้ได้มาซึ่งอาหารที่หลากหลายตามวัฒนธรรม มีคุณค่า ปลอดภัย และอยู่ในมือของประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย ชุมชนท้องถิ่น กลุ่มชาติพันธุ์ เกษตรกร แรงงาน ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมือง หรืออยู่ในภาคการผลิตต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวกับ เกษตรกรรมหรืออาหาร นี่คือความหมายก็คืออำนาจในเรื่องอาหารต้องอยู่ในมือของประชาชนทุกส่วน ประชาธิปไตยทางด้านอาหารเป็นกระบวนการแสดงออกซึ่งสิทธิในอาหาร ซึ่งถูกรองรับไว้โดยองค์การสหประชาชาติ ว่าทุกคนควรจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับอาหาร เช่นเดียวกับยารักษาโรคและอื่นๆ การจัดการอาหารต้องเป็นของประชาชนประชาชนทุกคนนะครับตั้งแต่กระบวนการผลิตมาจนถึงการบริโภค ตั้งแต่การมีสิทธิครอบครองหรือสิทธิในการจัดการที่ดิน แหล่งน้ำความหลากหลายทางชีวภาพการผลิต การกระจายอาหาร การกำหนดมาตรฐานของอาหาร และนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมและอาหาร หรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับราษฎร ได้กลายเป็นประชาชนที่มีอำนาจในด้านอาหารครับซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า food citizenship เป็นพลเมืองด้านอาหาร นะครับนี่คือความหมาย เพราะฉะนั้นอาหาร ที่เรากำลังพูดถึงนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ดีไม่ดีอาจจะใหญ่กว่า พรรคการเมืองทั้งเดโมแครตรีพับลิกัน ประชาธิปัตย์ เพื่อไทยกระทั่งรัฐบาลรักษาการที่เราเห็นอยู่นะครับมีอะไรที่ใหญ่กว่าอย่างนั้นหรือไม่ นะครับ ผมขอเชื่อมโยงว่ารูปธรรมของการขับเคลื่อนประชาธิปไตยด้านอาหารขณะนี้ในทั่วโลกนั้นได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับได้ตื่นขึ้นมาแล้ว และพวกเราเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างกระบวนการประชาธิปไตยทางด้านอาหาร ซึ่งแต่ละคนมีพื้นที่มีการแสดงออกที่สามารถแสดง สิ่งที่ว่าประชาธิปไตยด้านอาหารซึ่งจะนำไปสู่ความมั่นคงด้านอาหารในที่สุดนั้นเนี่ยได้ อย่างเป็นรูปธรรมและเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการโลก ตั้งแต่เช้า นะครับวันนี้ไปจนถึง เย็นวันพรุ่งนี้ เราจะพูดถึงขบวนการเกษตรกรที่ลุกขึ้นมา ปรับปรุงพันธุ์ข้าวด้วยตัวเอง โดยปรัชญาของตัวเอง พันธุ์ข้าวที่ ชาวนานักปรับปรุงพันธุ์ปรับปรุงนั้นเนี่ยไม่ต้อง พึ่งปุ๋ยไม่ต้องพึ่งยา และผลผลิตเนี่ยมากไปเสียยิ่งกว่า พันธุ์ที่ปลูกโดยระบบเกษตรกระแสหลักและสถาบันวิจัยกระแสหลัก ตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆผมมีความฝันว่า เราจะยึดกรมข้าวกรมวิชาการเกษตรและกระทรวงเกษตรและเปลี่ยนแปลงสถาบันเหล่านี้เนี่ยให้มารับใช้เกษตรกรและคนส่วนใหญ่ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับเพราะว่านักปรับปรุงพันธุ์ชาวนาที่เราเคยประ ประเมินร่วมกันตอนนี้มีประมาณสักสามสิบถึงห้าสิบคน มากกว่านักวิจัยข้าวในกรมการข้าวซึ่งมีอยู่ประมาณยี่สิบห้าคน หลายช่วงตัว ไม่ต้องยึดแล้วครับเราสามารถสร้างปัจจัยแบบนี้ขึ้นได้เรามีขบวนการ อาหารท้องถิ่น เรามีขบวนการ ตลาดเขียวเกษตรกรซึ่งเกิดขึ้น เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ต้องการเข้า เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับหรือร้าน อิ่มสะดวก นะครับ มีคำนิยามว่า เซเว่นอีเลฟเว่น คือร้านอิ่มสะดวกนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า convenient food store นะครับ ร้านอิ่มสะดวก แต่ผมจะให้ชื่อมันใหม่นะครับว่า ให้สอดคล้องกับ fast food ที่เรียกว่าแดกด่วนนะครับร้านเหล่านี้ก็คือร้านแดกสะดวกนะครับเพราะฉะนั้นเลือกเอาว่าจะเข้าแดกสะดวกซึ่งในสุดจะนำไปสู่ปัญหาหลายประการที่อเมริกาก็แก้ไม่ได้นะครับ โลกขณะนี้นั้นเนี่ยเราทราบไหมครับมีประชากร เจ็ดจุดสาม พันล้านคน มีคนที่ขาดอาหารอยู่แปดร้อยห้าล้านคน แต่มีคนที่มีปัญหาจากการบริโภคเพราะจำเป็นต้องบริโภคอาหารบางอย่างที่มันถูกที่ซื้อได้ นะครับ ที่ถูกควบคุมโดยบรรษัทอาหารเนี่ย มีคนที่มีปัญหาแบบที่ว่านั้นเนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดเก้า พันล้านคน โลกซับซ้อนมากนะครับเพราะนโยบายเพราะพฤติกรรมของเราถูกกำหนดโดยบรรษัทอาหารเหมือนที่ว่านะครับ เราจะมาพูดสิ่งเหล่านี้กันใน การสัมมนานะครับที่จะเกิดขึ้นทั้งสองวันนี้นะครับเราจะเชื่อมโยงให้เห็นว่า สิ่งที่ว่าความมั่นคงด้านอาหารนั้นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราเห็นว่า ขณะนี้เนี่ยอำนาจในเรื่องอาหารได้ถูกผมอยากใช้คำว่าได้ถูกกระชากเอาไปจากมือของ แม่ของเรานะครับจากผู้หญิงนะครับให้เราต้องไปพึ่งพาร้านอาหารและร้านแดกสะดวกทั้งหลายมากยิ่งขึ้นทุกทีนะครับ เราต้องดึงกำพลังเหล่านี้ออกมา พร้อมๆกับการต่อสู้เชิงนโยบายด้วยนะครับไม่ใช่ว่า กูจะกินของดีอย่างเดียวไม่สนใจอย่างอื่นนะครับแต่เราจะสร้างพลังนี้ ในทุกกระบวนการนะครับเพราะว่านิยามประชาธิปไตยอาหารนี่เชื่อมโยงตั้งแต่ ฐานการผลิตที่ดินแหล่งน้ำไปจนถึงเรื่องนโยบายนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่ง โพสต์ข้อความนะครับที่น่าประทับใจ อยู่ในเพจ Food for Change นะครับ เธอเขียนไว้ดังนี้ครับผมจะไม่บอกว่าเธอคือใครนะครับให้เราไปสืบเอาเอง เธอเขียนว่า เราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้โดยเริ่มจากตัวเรา สร้างตัวเราให้เป็นผู้บริโภคคนกินที่มีความรู้ ช่างเลือกรู้จักเลือก เลือกสนับสนุนเกษตรกรรายย่อย ผู้ผลิตผู้ประกอบการที่ยังคงผลิตรักษาความหลากหลาย ไม่ทำลายสุขภาพคนกิน คนปลูกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วเราก็ต้องสร้างทางเลือกให้กับตัวเองด้วย ด้วยการเป็นส่วนร่วมในการกำหนดระบบอาหารที่เราพึงปรารถนา เป็นผู้บริโภคช่างถามพลเมืองที่ตื่นตัว ส่งเสียงบอกผู้ประกอบการบอกรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงข้อเสนอข้อเรียกร้องและให้พวกเขารู้ว่า เราจับตาดูอยู่ ผมขอจบการอภิปรายนำนะครับสำหรับสมัชชาความมั่นคงด้านอาหารแต่เพียงแค่นี้ ที่จริงผมเตรียมไว้เยอะมากครับ ทุกคน ไปกดไลค์นะครับเพจไบโอไทยนะครับเราจะเอา สิ่งที่ผมเตรียมมาเนี่ยเอาไว้ในนั้นนะครับขอบคุณมากครับ